เยี่ยมชมสวนไปแล้วนะครับเยี่ยมชมสวนวิธีการตัดวิธีการกรีดไปแล้วตอนนี้เราเรามองว่าเข้ามาอยู่ในโกดังของการเก็บยางของพี่บุหลันนะครับว่าเขาเขาบอกว่าตัดแล้วเอามาใส่อยู่ใน
ถาด
ถาดนี้นะฮะโดยปกติแล้วผสมก็คือ
น้ำสองลิตร
น้ำสองลิตรอันนี้คือลิตรหนึ่งที่เท่ากับสองสองซองนะครับสองเข้าไปใส่ในนี้
สองสอง ค่ะ น้ำยางสองลิตรเนี่ย
นะครับน้ำยางสองลิตรที่ใส่ไปอย่างนี้นะครับนี่คือวิธีการนะครับที่เขาทำ
ค่ะ แล้วก็น้ำยางอีกสองลิตร
น้ำยางอีกสองลิตร
มันเต็มพอดี
เต็มพอดีเลย
ค่ะ เอาโฟมมาลงนี่
และเต็มพอดีโดยปกติในหนึ่งถาดเนี่ยเราได้อยู่ประมาณน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เป็นยางแห้งเลย
เป็นยางแห้งแล้วฮะ
โลกว่าค่ะ
โลกว่าที่โดยปกติยังไม่ใช้ของเราก่อนนะที่ยังไม่ใช้นะคือหลังที่ยังไม่ใช้เนี่ยน้ำหนักเนี่ย
อ๋อยังไม่ใช้เหรอ
อืม
ยังไม่ใช้ถ้าแบบนี้มันต้อง
ประมาณหนึ่งกิโล
ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลนะตอนนี้ที่กำลังใช้มาเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักเพิ่ม
ค่ะ
จับได้เลยว่าน้ำหนักเพิ่มนะครับ
ค่ะจับได้เลย
จับได้เลยเนี่ยฮะถ่ายไปรอบนะฮะเนี่ยในนี้เลยถ่ายรอบตอนนี้ขายไปแล้วนี่นี่นี่ส่วนนะฮะวันหนึ่งเนี่ยตัดได้ประมาณสักกี่แผ่นได้ฮะตอนนี้
สีสวยสุดเลย อ๋อเจ็ดร้อยกว่าคน
เจ็ดร้อยกว่าแผ่นนะฮะ เป็นแปลงเทสใหญ่มากๆนะครับที่เห็นอยู่นะฮะ
นี่หน้าฝนนะไม่มีรา
แล้ว อ่าปกติหน้าฝนจะเป็นราตอนตอนนี้ฮะไม่เป็นราไม่มีราฮะไม่มีราดำเกิดขึ้นเลยนะฮะสังเกตให้ดีไม่มีรา
ไม่มีไม่มีราดำ
แล้วจากการที่ว่าในหนึ่งถาดที่เขาใส่ไปว่าได้อยู่หนึ่งกิโลตอนนี้ได้เป็นน่าจะเป็นหนึ่งโลกว่าหนึ่งโลขีด
หนึ่งโลขีดครึ่ง
หน้าหนึ่งโลขีดขึ้นนะครับหนึ่งโลขีดขึ้นอาจารย์ถ่ายไว้ด้วยนะครับ
เปอร์เซ็นต์ดีด้วยนะเปอร์เซ็นต์สี่สิบสามสิบแปด
เปอร์เซ็นต์ก็ดีเปอร์เซ็นต์สี่สิบ โอ้โหสี่สิบสามสิบแปดปกติแล้วยางแก่แล้วเนี่ย
ต่ำที่สุดก็ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั้นต่ำนะไม่มี
โดยปกติแล้วยางเปิดใหม่ยางหนุ่มเนี่ยจะได้อยู่ประมาณสี่สิบเขาเรียกว่ายางยางยางกำลังสมบูรณ์แต่ถ้ายางแก่ไปแล้วตัดระยะเวลาสิบปีขึ้นไปหรืออะไรไปเนี่ยเขาเรียกว่ายางแก่เริ่มขึ้นเมื่อยางแก่ไปปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องลดลงบ้างแต่ถ้าอยู่อย่างนี้เขาบอกว่านี่คือความสมบูรณ์
นี่สามสิบ สามสิบปีแล้ว
ความสมบูรณ์เกิดขึ้นจากตัว starter ที่อยู่ใน pathway ตัวนี้คือเป็นสารเติมเต็มให้กับยางพาราให้กับพืชทุกชนิดถ้าวันนี้สารเติมเต็มให้กับพืชได้ผมก็บอกได้เลยว่ายืนยันว่ายางพาราไม่ได้ตัดกันแค่ยี่สิบปีมันต้องตัดได้มากกว่านั้นเพราะหน้าที่ตัดไปแล้วกลับมาตัดใหม่ได้เพราะเปลือกจะหนาขึ้น
ตรงนี้สามสิบปีแล้วว่าตัดอยู่
เน่ากับสามสิบปีแล้วฮะนี่ฮะและไอ้ยางที่เราดูเมื่อสักครู่เนี่ยเปลือกที่ที่ขึ้นมาหนาครับไม่ใช่บางเปลือกหนาและไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำกลับมาตัดใหม่ได้
ค่ะ หนาค่ะ ไม่ถึงปีทีนะ
ไม่ถึงปีด้วยนะครับโดยปกติแล้วผมเข้าไปเยี่ยมโรงชงยางเนี่ยฮะมันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับแต่ในนี้เนี่ยฮะมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นและก็ราจะไม่ค่อยมีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแผ่นยาง นะครับโดย จากถ่ายเลย
นี่ตัดไว้เป็นเดือนแล้วนะ
นี่ตัดเป็นเดือนแล้วดูรา
ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ๋ออันฝั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วเดือนนี้ยังไม่ได้ขายเลยอ่ะ
อ๋อนี่เดือนอ่ะ อ่าลงมาดูครับนี่ก็แผ่นนี้เหมือนกันดูสังเกตดูไม่มีรานะฮะมันจะไม่ค่อยมีรานะครับมันเป็นไม่มีครับจับไม่ติดมือครับไม่นี่ไม่ใช่ราเป็นนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นแก้ว
เนี่ย ค่ะ มีแบบนี้เท่ากับไม่มีจับยังไม่ติดเลย ค่ะ ไม่มี ค่ะ
นะครับ
นี่ยางนี้อยู่เป็นเดือนแล้วนี่
อ่า อยู่เป็นเดือนแล้วนะครับสังเกตในรอบทั่วไปนะครับหมดเลยเป็นพันยางยางดำยางพันหกร้อยมีหลายพันอยู่นะ
อันนี้ก็เจ็ดวันได้
วันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะโอ้นะครับ
ไม่ได้ตัด
โอเคครับนั่นนะฮะเราเยี่ยมชมของพี่บุหลันแล้วว่าวิธีการการตวงการใช้คือสองลิตรน้ำสองลิตรยางสองลิตรในหนึ่งถาดปกติได้หนึ่งกิโลแต่เรามาใช้แล้วได้เป็นหนึ่งโลหนึ่งขีดกว่าๆนะครับแสดงว่าในร้อยแผ่นถ้าเป็นหนึ่งกิโลเท่ากับหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยกิโล
ใช่
ถ้าเป็นหนึ่งโลถ้าพันแผ่นเท่ากับหนึ่งตันแต่ผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้เจ็ดร้อยแผ่นเท่ากับหนึ่งตัน เพราะอะไรครับเพราะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในยางพารานะครับผมอยากให้สมาชิกได้ใช้ตามของพี่บุหลันนะครับและวันนี้ครับพี่อุทัยนะครับที่ใช้แล้วและใช้มาเพียงแค่
ค่ะ
สามสี่ เดือนนะครับ สามสี่ เดือนต้นยางของพี่อุทัยเองเนี่ยวันนี้ได้ผลดีนะครับได้ผลดีแล้วก็มีการแนะนำต่อฮะมาให้กับบังที่อยู่ตรงที่บางกับตรงนี้นะฮะเอามาใช้ซึ่งจะเป็นเคสเคสอีกเคสหนึ่งนะครับเคสอีกเคสนึงยังไม่ได้ใช้แต่วันนี้เนี่ยได้เห็นของพี่ชายเอาไปใช้ก็อยากจะใช้บ้างนะครับเพราะงั้นนะครับผมอยากให้สิ่งที่พี่บุหลันทำแล้วก็พี่อุทัยได้ทำให้ประสบความสำเร็จกับการใช้คู่ขวัญแวลแลนด์หนึ่งชุดได้แปดสิบไร่หนึ่งต้นเพียงแค่สิบแปดสตางค์ต่อต้นผมบอกว่าถูก ถูกมากๆนะครับไม่ได้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดสินค้าบอกว่า พันสองร้อย ท่านสมัครเป็นสมาชิกเก้าร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองและท่านทำแล้วได้อะไรบ้างถ้าแนะนำท่านได้องค์กรบริหารองค์กรท่านได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านลงมาทำกับเราอยากรู้ข้อมูลถามผมโดยตรงหรือถามผู้แนะนำที่ทำงานจริงๆนะครับและท่านจะได้คำตอบถ้าติดต่อผมไม่ได้ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์สำนักงานที่บริษัทได้เลยนะครับจะมีเว็บไซต์หรือจะมีหนังสือนิตยสารที่ลงอยู่นะครับขอให้ติดต่อทางบริษัทโดยตรงและท่านจะได้ข้อมูลจริงนะครับไม่งั้นท่านอยู่ติดต่อกับสมาชิกที่แนะนำท่านแล้วเขาไม่ทำแล้วเขาไปที่อื่นแล้วก็มา หลอกไปอย่างอื่นอีกเนี่ยผมอยากให้ท่านใช้วิจารณญาณใช้วิธีคิดนะครับว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกตัวท่านเองใช้ดีท่านก็รู้กับตัวท่านเองใช้ไม่ดีท่านก็รู้กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาบอกต้นยางบอกเราว่าน้ำยางออกดีไหลดี นะครับโอเคครับดังนั้นการบันทึกภาพกับการที่ผสมเรื่องของน้ำยางวิวหลันอีกหนึ่งม้วนนี้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานกับคนทำเรื่องยางพาราครับแค่นี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ